สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องพลอยนะคะได้มาถ่ายนะคะอ่าทำเนียบนะคะทำเนียบช้างดารานะคะของจังหวัดสุรินทร์นะคะอ่าหนึ่งในนั้นก็มีเด็กหญิงโบพลอยด้วยนะคะหนูมาในชุดนะคะเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วนะคะไม่จิมเปิดกล้องไม่ทันนะคะก็จะมีนะคะน้อง แสนคำนะคะพอพลอยนะคะพี่นิ้งหน่องนะคะแล้วก็ ทอง ทองแท่งหรือทองคำเนาะนะคะก็มานะคะ <laughs> คนสวยของเรานะคะคนสวยไม่นิ่งแล้วคนสวยนิ่งๆค่ะลูกนิ่งๆจ้า อาจารย์ก่อนเร็วอ่ะสวัสดีแม่ๆก่อนลูกสวัสดีค่ะ เสียงด้วย เออ bye bye ก่อน bye bye ก่อนเร็ว bye bye หน่อย bye bye ก่อน bye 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 ก่อนเร็ว bye bye ยังไง bye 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 โอ้นะคะอ่าวันนี้เนาะ
ขอให้พี่ถ่ายให้หนูรูปได้ไหมคะอันนี้นะคะ
อ่ะกอดลูกกอดก็ได้อ่ะไม่กอดนะโอเคหนึ่งสอง action หนึ่งสอง action โอเคค่ะ ค่ะ
กล้าไหม
ไม่เป็นไรค่ะควานอยู่ด้วยไม่เป็นไรใส่ได้จ้ะ
อยู่เกาะช้างอะเนี่ยอุตส่าห์มาถึงนี่เนี่ย
หนึ่งสองสามโอ้อยู่เกาะช้างอ่า action นะคะน้อง action action ค่ะ action อ่า โอเค
อยู่เกาะช้างยังอยากมาดูช้างสุรินทร์น่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช้างที่เกาะก็มีนะคะ
หนูใส่ชุดสวยหนูก็จะเดินอวดหน่อยนะคะ หนูก็จะเดินอวดหน่อยนะคะ โอ้โหดูพี่หน่องโอ้โหพี่หน่องพี่หน่องโชโลพี่หน่องโชโล นะคะนี่คืออ่าช่างภาพนะคะที่จะเก็บนะคะภาพนะคะที่น้องถ่ายวันนี้นะคะไปเป็นทำเนียบนะคะช้างนะคะของจังหวัดนะคะอันนี้ของน้องพลอยจะอยู่ในโซนของช้างดารานะคะ โอ้โหพี่หน่องสุดยอดเลยนะคะพี่หน่องของเรานะคะ เออหล่อๆเลยพี่หน่องหล่อๆเลย โอ้โห หล่อครับหล่อครับสุดหล่อหล่อครับ หล่อครับ อ่ะอันนั้นพี่ทองทองคำนะคะพี่ทองคำก็มานะคะ พี่ทองคำโอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้ โอ้โหหล่อเลยหล่อเชียว หล่อเชียว <laughs> ลูกสาวไม่นิ่งนะคะเพราะว่าหนูหิวแล้วจ้ะ <laughs> หนูหิวแล้วนะคะ <laughs> เมื่อกี้มาไม่ทันแสดงขอโทษขออภัยด้วยนะคะแม่แม่ขามาตอนจบนะคะมาถึงจบแล้วนะคะ <laughs> น้องพลอยจบแล้วนะคะเลยไม่ทันนะคะแต่ว่าวันนี้แขกเยอะนะคะแขกเยอะเลยค่ะนักท่องเที่ยวนะคะวันนี้วันอาทิตย์วันหยุดด้วยนะคะแขกก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ จะเยอะเลยอ่ะอยากถ่ายถ่ายได้ค่ะน้องกอดได้ค่ะ อ่ะกอดน้องพลอยกอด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  อ่ะน้องกอดก่อนลูกกอดก่อนค่ะกอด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  อ่ะกอดอ่า เออ โอ้โห action action ค่ะ action โอ้โหดูหนัง action อ้าปากยิ้มด้วยค่ะยิ้มกว้างๆ <laughs> ยิ้มกว้างๆนะคะดูนะคะลูกสาวเรานะคะเก่งมากเลยลูกเอ้ยคนเก่งนะคะอ่ะ <laughs> เออน่ารักค่ะอ่ะ บ่อพลอยค่ะ บ่อพลอยค่ะอ่ะค่ะก่อนเร็วค่ะสวยๆก่อนค่ะยังไงคะจ้าสวยๆ เออนะคะ อ่ะดีใจก่อนดีใจยังไงน้องพลอยดีใจก่อนเร็วดีใจยังไงคะน้องพลอยดีใจมันไม่มีของกินหนูไม่ดีใจค่ะ <laughs> อ่ะ โอ้โห วันนี้หนูได้ทิปให้พ่อนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เออ เออ <laughs> ดูหนุ่มรูปหล่อนะคะสามหนุ่มสามมุมนะคะ พี่น้อง พี่ทองคำนะคะแล้วก็น้องแสนคำนะคะโอ้ยหนุ่มหล่อนะคะ action หล่อๆเลยนะคะ เออ พี่หน่องของเรานะคะไม่ธรรมดานี่โอ้โห นี่โอ้โหดูพี่ ทองคำนะคะเกี่ยวไว้เลยเกี่ยวหางไว้เลย <laughs> เกี่ยวหางไว้เลยนะคะอ่าน้องพลอยของเราว่ายังไงลูก น้องพลอยว่ายังไง เออ อืม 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 นี่ดูนะคะสามหนุ่มเลยนะคะหล่อๆเลย อ่า มา action นะคะโอ้ยน้องพลอยก็อยาก action เหมือนกันนะคะ <laughs> ทางนู้น action ทางนี้ก็อยาก action เหมือนกัน <laughs> โอ้ยไม่ธรรมดาเลยลูกสาวเรานะคะ <laughs> เออ เออ อ่ะถอยก่อนลูกถอยก่อนค่ะ อ่ะ บ่อพลอยถ่ายถ่ายได้ค่ะถ่ายกับน้องได้ค่ะ กอดได้กอดได้ค่ะ ได้ค่ะถ่ายได้เลยอ่ะบนสูง action ลูก action action น้องพลอยเอ้ยนี่ action ลูก action โอ้โหกระโปรงก็จะบานๆหน่อยนะคะแม่แม่ขา อ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะโอ้ยวันนี้มีแต่คนอยากถ่ายรูปกับหนูเลยนะคะวันนี้หนูฉวยค่ะวันนี้หนูฉวยนะคะกอดกอดลูกกอดไอ้ action ด้วยน้องพลอย action ด้วยกอดก่อนค่ะ น้องพลอยกอดนี่ดูนะคะเอ้ยแม่แม่มีเวลานะคะมาถ่ายเก็บภาพนะคะสวยๆกับน้องบัวพลอยได้นะคะ ให้มือน้องเลยลูกให้กับมือน้องเลย โอ้โหเสร็จรู้อีกแล้วนะคะเก็บติปได้หนูให้คุณพ่อเลยจ้าเออ น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก <laughs> หนูพร้อมถ่ายค่ะหนูพร้อม action ตลอดนะคะดูนะคะอุ้ยทำหน้าจะหลับหรือเปล่าเนี่ยจะหลับหรือเปล่าเนี่ย
ไปเลยพี่น้องนะลูกนะไปก่อนไปก่อน
<laughs> อ่ะบนสูงบนสูง บนสูงบนสูงดูหนัง action นะคะแม่ขาดูนะคะ action ค่ะลูกนี่โอ้โห action เท้าขาพร้อมยกนะคะ action นะคะท่า action ของหนูนะคะ <laughs> น่ารักจริงๆนะคะ เออเก่งจังเลยนะคะลูกสาวแม่แม่นะคะวันนี้นะคะ โอ้โหนี่โอ้โหวันนี้หนูทำติ๊บให้คุณพ่อนะคะ <laughs> เก่งเก่งขอบคุณค่ะ อ่าขอถ่ายรูปกับคนสวยหน่อยค่ะคนสวย คนสวยมาทางนี้หน่อยลูกคนสวยมาทางนี้ก่อนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรอ่ะไปถอยก่อนลูก กอดกอดได้ค่ะกอดได้ กอดเลยไม่เป็นไรค่ะ กอดโอ้ยนะคะคนสวยวันนี้ <laughs> ทำไมหนูไม่ action น้องพลอย เออน่ารักค่ะ action action ค่ะ action หน่อยลูก โอ้โหคนสวยของเราวันนี้นะคะ จุ๊บจุ๊บโอ้ยอยากจุ๊บ <laughs> อายกสูงสูงค่ะนี่ action ค่ะ action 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 ดูนะคะ action ค่ะ เออนะคะ
เอาของขวัญมาหน่อย
อือหืออือหือ อืม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะ ของน้องบ่อพลอยนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ โอ้ยวันนี้หนูเป็นอ่านางแบบนะคะ วันนี้หนูเป็นนางแบบนะคะ ลาไปแล้วนางแบบตัวน้อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ